สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าบขสศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็มีรถ โดยสารมาจอดกันอย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sisaket อุบล Sisaket ขุขันธ์คันที่สองแล้วก็ขุนหาญ Sisaket คันที่สาม คันที่สี่ก็อุบล Sisaket คันที่ห้าปรางกู่ Sisaket นะครับ จอดอยู่ทางด้านโน้น มีสามล้อบริการด้วยนะครับที่บขสศรีสะเกษครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้ Sisaket อุบลนะครับคันนี้ดูทันสมัยทีเดียวนะครับ Sisaket อุบล ตารางรถ Sisaket กันทลาลักษณ์นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ นี่คันนี้จะออกแล้วนะครับคันนี้อุบล Sisaket อันนี้ออกแล้วครับ อันนี้ก็ Sisaket ขุขันธ์ยังไม่ออกนะครับ นี่ครับ Sisaket ขุขันธ์ ยังไม่ออกนะครับ มาดูตารางมีตารางไหม Sisaket ขุขันธ์ อันนี้ขุนหารนะครับขุนหารพัฒนาจำกัด Sisaket ขุนหาร อันนี้ตารางรถ จาก Sisaket น่าจะไปขุนหารนะครับ แต่ไม่มีเขียนบอกว่าที่ไหนนะครับ อันนี้ จาก Sisaket อันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทางด้านอื่นๆกันนะครับ นี่ ขุนหารพัฒนาครับรถ Sisaket ขุนหาร อ่ะเดี๋ยวไปทางโน้นกันครับ โอ้ตรงโน้นรถ Sisaket นะครับ ทางด้านโน้นครับ อันนี้ก็อุบล Sisaket เหมือนกันนะครับ อันนี้ Sisaket ปรางกู่นะครับทางนี้ Sisaket ปรางกู่นะครับคันนี้จากเมือง Sisaket ไปที่อำเภอปรางกู่ จังหวัด Sisaket นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในนะครับของบขสศรีสะเกษหรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสาร จังหวัด Sisaket ครับ ก็ดูเงียบเหงาบางตานะครับ อันนี้รถตู้ไปบึงบูรนะครับ รถตู้ไปบึงบูร รถตู้ไปอำเภอบึงบูรนะครับ ทางโน้นก็รถ ทัวร์คันใหญ่เลยไปศรีอ่าไปกรุงเทพนะครับ Sisaket กรุงเทพนะครับ อันนี้รถตู้บึงบูรนะครับ อันนี้ไปที่ไหนครับนี่ราศีสไลนะครับ อันนี้รถตู้ Sisaket ราศีสไล ทางโน้นสุรินทร์ Sisaket ครับทางโน้น อันนี้ไป ราศีสไลรถตู้ราศีสไล ทางนี้รถตู้สุรินทร์ Sisaket ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับภายใน สถานีขนส่งผู้โดยสาร จังหวัดศรีสะเกษครับหรือว่าบขสศรีสะเกษนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ มีรถมาหลายคันนะครับวันนี้อันนั้นกันทรลักษณ์น้ำยืนนะครับ Sisaket กันทรลักษณ์น้ำยืนเป็นรถตู้นะครับตรงโน้น ตรงนี้ก็บริเวณที่ซื้อตั๋วโดยสารนะครับอันนี้ Sisaket กันทรลักษณ์น้ำยืนนะครับตรงนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือบรรยากาศของสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ